ในฉากไทยทรงหอน นอนนั่งบ่เป็นสูเจ็บในสวงปานว่าไฟลามลุงเฮ็ดหยังบ่มีได้ คิดแต่ลูกไทยเอาไผในป่า ต้องเป็นเมียงราชา ย้อนคนตัดสั่งไว้กันเลยเลยดอกนางพิง
ทางมาดีดี ไว้สมพรแปล เป็นยังไงในน้องเดียวห่วง กันยังแต่ กลางเว้นคืนมาบานเมืองสีทางบ้านเอ้ย เฝ้ามาน้ำตามู ไหลพ้นผ่านสายน้ำ ลงใจเจ้า ที่แม่ นี่นา พี่น้องเอ้ย เวสสันดรได้ไกลบ้านพญาหานคร เป็นเวลาหลายวันเดือนหลายปีท่านว่าป่านใดน้องลูกของแม่จังสิหายตัวโลกจากกายขึ้นมา ที่ไปมา ห้องสิเห็นหน้าห้องสิเห็นกันหาพ่อชาลีน้อง เสด็จเพคะ นับตั้งแต่ลูกของเราได้ออกจากเรือนจากวังไป ก็เป็นเวลาหลายวันหลายเดือนแล้วหม่อมฉันรู้สึกว่าต้องคือหอดลูกหลายเพคะเสด็จพี่
แม่ละบุษดีเอ้ย เมื่อคืนเนี่ยพี่กับฝันว่ามีชายชราเฒ่านี่นำดอกบัวสองดอกมาย่อน้องมือถวายได้เดี๋ยวนี้จากว่ามันจะเป็นฝันดีหรือฝันร้าย
เสด็จพี่เพคะหม่อมฉันว่าฝันแบบนี้คงสิเป็นฝันดีแท้แน่นอนล่ะเพคะเสด็จ
พี่กับพี่จังสันละบุษดี
ถวายบังคมพระยาค่ะ ในตอนนี้ข้าพระเจ้านั้นได้เห็นตาพรามเฒ่าย่างจูงเด็กหน่อยสองคนผ่านหน้าเวียงหน้าวังเข้ามา ข้าพเจ้าเลยคิดว่าอาจจะเป็นหลานของพระองค์เป็นไปได้พระเจ้าค่ะ
แม่นบ่เดียวนี้ ถ้าจังสั่นแล้วให้พวกท่านนี่ไปนำโตพระเฒ่าเขามาหาเราในท้องพระโรงเร็ว
นี่ค่ะ
รับด้วยเกล้าพระยาค่ะ
พวกเจ้าจงไปนำพาเขาเข้ามาหาเราแล้ว
ตาพามตาพาม
โอ้ย
ตาพาม
ผู้ใดมาเอิ้นกูอยู่นี่
ตาพาม องค์พญาศรีสนไทยให้เจ้าเข้าเฝ้าตอนนี้
มึงอย่ามาตัวกูเด้อ
เอาพอสิตัวจะไปเห็นยังไง
โอ้ยกูว่าจะคนบ่ได้กูเมียตัวคนกูบ่ได้พญาเจ้าของกูโดน
ไป
มามาเถอะนะ
มามา มึงได้ยินบ่มาเป็นมาเลย มึงจะห้องจะให้เดี๋ยวนี้เขาอยู่ในท้องพระโรง ท่านพันล่าชาได้ยินเสียงมึงห้องมึงไห้พระรู้สึกอาหารที่ดีมึง บักหลามึงไป พาเขามากูสิพามึงเข้าไป
เสด็จพี่
นี่
นี่กัณหาชาลีตัวนั้นบ่เคยพอเคยเห็นจักเที่ยโอ้โหโอ้ยถวายบังคมเถิดพระเจ้าค่ะควรบ่ควรแล้วแต่พระองค์ที่ดังไฟดูแต่ผู้ขาดอกขน้อย
ความ ความสุขตรงนี้แก่เจ้าตาพาม
ขน้อย
นี่ตาพาม เหตุไฉนหลานของเฮากัณหาชาลีนี่เป็นอย่างคือจังได้เป็นโตกระทำให้หลาน
มึงการเอาอยากว่ากัน นี่มันอยู่หน้าท้องพระโรง มึงจะไปเบิ่งไปเบิ่งจังไหนอยู่ ปวด อันไหนน้อนั่นเนี่ย
มันหมายความว่าจังไหนนี่ตาพามเด็กน้อยสองคนนั่นคือหลานสาวกับหลานชายของเราเดี๋ยวนี้
อ้าวหลานสาวหลานชายจังไหนพระองค์ผู้ข้าได้ไปขอได้หน่อยสองคนนี่มาจากองค์พระเวสสันดรผมแม่ขน้อย ลูกกูที่เดี๋ยวนี้ จังไหนจังสิว่าจังสั่นขน้อย เด็กน้อยสองคนนี่คือสิเป็นหลานของพระองค์จังไหนจังสิว่าจังสั่น
แม่เด็กน้อยสองคนนี่เป็นหลานของเราเอง
อ้าว
เอาจังสี่สตาพาม เฮานี่ว่าสิขอไทยขอถอนหลานของเรานี่ท่านนี่อยากได้อีหยังบ่ว่าสิเป็นแก้วแหวนเงินทองสร้างมางอกควายนี่เฮานี่หาให้ท่านนี่ได้เบิดทุกอันทุกแนวเด้อเดียว
โอ้ ยพระองค์เอ้ยเนี่ยมูนั้นมันเป็นของนอกกายผู้ข้าดอกเดี๋ยวนี้ว่าแต่พระองค์นี่ไว้ชีวิตผู้ข้าผู้ข้าก็ยอมแล้วล่ะขน้อย เรื่องสิ่งของเงินทองผู้ข้าบ่อยากได้หยังจักอันจักแนวเดี๋ยวนี้ผู้ข้าหิวข้าวหลายทั้งเกินหอดเมียแม่ขน้อย
แต่พระ
เข้าตัวเดียวนี้
ไม่อยากจักเด็ก
หิวข้าว
หิวหลายเป็นบอก
หิวหลายคนสิตายหรอกที่คนเดียวเนี่ย
สนมเสนาค่ะ ห่วงเจ้าจงรีบนำอาหารออกมาให้ตะพันเขากินที่หนัง
โอ้ยจ้า
เลย
ขอเก้าเดียวที่เดินไปแต่เดียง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 กะเดียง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 เดินหน่อยลำเดียงที่เดินเดียงแกงแพงหน่อยอ่อนเอ็นเดินแกงแบงสีบุรีกบบุรีก่อนแกงแพงแพงก่อนฉันกลัวตัวน้องที่นอนเกี่ยวยังไม่มีใครเกี่ยวพี่จะมาเป็นแฟนคิดไปนั่นละกล่าวเรื่องแฟนถ้าใครอยากเป็นแฟนเชิญพี่มาจับจอง โอ้ยถวาย
เนี่ยพอนั่งแม่เอ้ยอันเป็นโตอย่างน้อข้าน้อยอย่าง
แต่นมเดี๋ยวนี้เพราะเป็นโตอีหยังเลย
อันถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่มีความเอิญแนวอยู่แนวกินมาให้ผู้ใดกินเนอกขน่อย
เอามาให้ตาพามเท่านี้แล้ว
เอามาให้แมวพ่อง
แม่พ่อพอมึง เปียกปากมึงเว้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ้าที่จะกินข้าวเป็นยุติค่ะ
ป้าโอ้ มึงคือสิประมาทกูแท้เหี้ยนี่
เอาแม่เจ้าเป็นไผนี่พ่อใหญ่
กูนี่ก็คือคนที่มีพระคุณต่อบ้านต่อเมืองนี่
อุ้ยอุ้ย
กูได้พาหลานของพระองค์มาเวียงมาวังมึงอย่าประมาทกูแท้
อุ้ยเจ้าอยากกินข้าววะติ
ๆกูนี่หิวเขาเอามาให้
เจ้ากินเป็นยุติเอาเอานี่ก็แจ้งให้เจ้าพ่อใหญ่นี่กิน
มึง ได้หยังเอามาสู่กูกิน
เอาหลายอย่างหลายแนวตัวของหวานของข้าวมาเบิ่ง
ไอ้
นี่เด้ผักแล้วมีสีบอกมีเบิดทุกแนว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เปิดแต่ภาพเขาไม่ได้
จะเขาต้มไปมั้ย
แซ่บ
แล้วพัฒนา
ท
นั่นนั่น
เท่านี้
างหยา
ผักเนี่ย ไว้ เอาไม่ยังจะเห็นจังสี่บาท
เขาต้มไม่ก็ดี
กินให้มี สัญญาณไปเลยแต่ภาพ
เอา
โอ้
อันนี้
บ้ากูกินเขาเลยโอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ป้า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 
อันพ่อใหญ่เจ้าก็เห็นแนวกิน
กูวันพ่อเนื้อกินกูว่าพ่อมาหลายมือหลายเล่นป้า
เราก็นั่นเรา
เรากิน กินแม่มันกันนะ
แม่
ป้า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 พระองค์ผู้ข้าบ่เคยพ่อเคยเห็นแม่มูนี่จ้า
เป็นยังไงแต่ภาพอร่อยบ่
เถื่อ ของหวานของข้าวผู้ข้าก็กินมาคักแน่แล้วล่ะที่เครื่องท้องแล้วผู้ข้าจะได้หัวอยู่จะขาได้บ่พระเจ้าค่ะ
กิน
อยากได้งัวบ่เดี๋ยวนี้แม่
พระองค์
ไว้
รุ่น
จ้า
มีงัวบ่เดี๋ยวนี้เอามาให้ตาพาเท่าทำไม
มึงมีหัว
อาจารย์อยากกินหยังก่อน
กูอยากกินหัวจะขาจะขามากูกินกัน
แม่ขั้วแม่ขั้วแม่ขั้วเอาขาหัวออกมาแล้วเร็วแล้วไปอีกแล้วไปอีก
ว้าย แม่โตอย่างเราเอามาให้กูบาด
อันแม่ขั้วแม่ขั้ว
แม่ขั้ว
แม่ขั้วอุดร
ว้าย
นี่เรามาจากยูดีเท่า
มึงได้ทูบได้เทียนมาหาพ่อหาแม่มึงหรือ
แต่ว่าเห็นงูไหมพ่อใหญ่
มันหาให้ผีหลอกกินตัวนี่
ภาษา
ยักว่าว่ากูบาแล้วจะขาแม่งไปแล้ว โอ้โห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 จะเข่าจะหน้าพิษกับคนกูหลายจะมาไต่กูตีคออยู่เงื่อนไต ป้าโอ้โหโอ้โห โอ้โห เห็นพระองค์ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเคยเห็นกันโอ้ ตาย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  เฮ้ย
เอาคุณส่งของส่วนร่อนแท้ได้เห็นแนวกินแม่กินคือๆยายหยอด
ไม่ เว้าก็เว้าพอกันเลยอันแม่ขั้วผู้ที่ให้วันนี้ผู้ขากินยังบ่ลงอีกแล้วผู้ขากินเบียร์ตายเออ
เอาจังสี่เพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่เดี๋ยวเอิญนั่งสนมมือหนึ่งเข้ามาปอนแนวกินเหล้าดีกว่า
กินยาแล้ว
ปัญหาเราถือใจ
ไปเลย
นั่งสนมนั่งสนมนั่งด้วยไล่ออกมาเร็วๆจับภาพจับภาพ
เอ อกูอยากกูอยากเอานี้
พูดพูดพูดเจ้าเบิ้งเจ้าเบิ้งพูดผู้สาวเอาแนวกินมาให้
มันเออจังที่มันก็จะเป็นจังกินแน่เลย ป้าป้าป้า
เอาลานั่งลงลานั่งลง
โอ้ยมันหอดเนี่ยเป็นยาวยาวพูดว่าโอ้ ว่าแม่นั่งอเมริกาสองคนตัวนี้ได้ยังมาสู้พี่สู้กินละลามาก่อนพี่สู้จักบาทเนี่ยนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้มาลามา เอามาสู้พี่สู้กินอะไรเนี่ยฝนมาน้องฝนมา
ใจ
ใจไป
โอ้ยจนหอดเนี่ยเป็นยาวยาว
เอาป้อนเล่าเลยป้อนเล่าเล่าหิวเขาไหล เออนั่งสนมตัวพระเขาป้อนลงไปนี่เขาได้ยังไงมันเหรอ
ที่นี่จะบอก
เอาป้อนลงไป
เป็นไงนะคะ แม่
เป็นจังไหนเดี๋ยวนี้ตาพัง
โอ้ย
เป็นจังไหนเดี๋ยวนี้
เอากินลงไปบอกให้กินลงไป เอาบาดนี้ลงไปก็วงคุณบาดนี้
เอาเป็นจังไหนก็ได้โต
เอาไม่ได้ตอดบาทนี่
มันต้องเป็นอย่างนั้นเนาะ
โอ้ยเรื่องกินทั้งตัว
โทษหลายๆไอ้โทษ โทษหลายๆโทษหลายๆพระองค์เอ้ยผู้ขาแค้นผู้ขาแค้น
แค่นั้นก็กินน้ำก็แห้งกินน้ำ เอาเนี่ยขนมปังกินลงไป เอามาไป เป็นเจ้ากินไปแล้วเนี่ยเอากินขนมนี่กินขนมปังเอา
อันว่าไม่ยังตะนิ่มจะแข็งบอกพระองค์เอ้ยผู้ขาก็แน่นท้องเนี่ย
โอ้ย เฮ้ยก็ดีไม่ไปเพิ่งกันนะ
เออกินไปไงกิน ว้า โอ้ตายต้องกินทั้งปูด เป็นจังไหนล่ะคะ เอา เอาก็เป็น
เอาเป็นยังระบาดนี่ เบิ่งเอาทำไมสนม
แม่มึงบาดนี่เอาเอาท้องไข่ขึ้นแล้ว
คุณดีท้องแตกแล้วนี่
พญายพามท้องแตกตายแล้ว
ท้องแตกแล้ว
ท้องแตกแล้วกินครับไปเนี่ย ตายบาดนี่ ตายตายยี่หลีเดี๋ยวผู้ขาท่านต้องชมเบิ่งกันเด้อ ว้ายพระองค์เบิ่งกันนะ ว้ายว้าย โอ้ยไฟแตกตายแล้วพระองค์ เฮ็ดจังไหนขะหน่อย
เฮ็ดจังไหนละบาดนี่ทหาร เอาศพตามหาเจ้านี่ออกจากท้องพระโรงเดี๋ยวนี้แล้ว
มามาเก็บซอยกันแล้วเร็วนั่งสนมตัว ตายแล้วกินหลายจนว่าท้องแตกตายมึงบักงามมึงเลยมาโจมเอาซอยกันแล้วเร็วนั่งสนม ตายที่หลีนี่แล้ว ตายที่หลีนี่เป็นมันไปเอาไปอุบาทแล้ว โอ้ย กินจนว่าตายโคตรพ่อโคตรแม่มาเคยกินก็เลยถูก
คือเป็นจังซี่เพคะเสด็จพี่
คือจิเป็นจังสั่นละบัดที่นี่บุษดี
โอ้ยลูกหลากัณหาชาลี มาเด้อพ่อเอ้ยกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวลูกหลาเป็นจังไดพ่อกับแม่ของเจ้าหายไปใส่ลูกหลา
ชาลีน้อยพนมมือแล้วจังว่า พ่ออยู่กลางไพหลาควายจำศีลเสพสางอยู่กลางดาวป่าเขา ที่หนทางออกเขายากดีทางผิดเขาวงกตที่นี้แม่มักซี่หาเลี้ยงเพียงได้กินหมากไม่เผือกมันหิวหอคอยจำศีลสืบสร้างอยู่กลางดาวทุกหลาย หลานทั้งสองโชคลายกับพามดงนอกไปขอพอเป็นเลยทำทานให้แก่พามดอกคนไทยที่วิตายว่าได้ชาลีคิดหอดแม่ แม่นเป็นอย่างกระตามแต่ แม่นสิสูบทอฟ้าคิดเห็นหน้าแม่อยู่ดงสะดอกเสด็จปูเสด็จยา
เสด็จพี่เพคะ หม่อมฉันคือรู้สึกว่าสงสารลูกเถอะเพคะเสด็จพี่
พี่กว่าคือกันละบุษณี ถ้าเช่นนั้น ถึงเวลาสมควรแล้วเตรียมจัดงานครั้งยิ่งใหญ่ จัดเตรียมทัพขบวนไปเข้าสู่ดงป่ากวางบ่อนเน่าเท้ามีบนตา เตรียมขบวนสร้างมาบรรณาการล้านแสน พ้นเฮแหนมือได้สนมนางลำปอนแต่สังลำมาเน่าเซิง สมพระเกียรติอันยิ่งใหญ่ เชิญเอาองค์พระเวทเจ้านำมาเข้าในหงเมือง
เอ้าเฝ้าอยู่นี่สิเชิญองค์พระเวสสันดรเขามานางเมืองนักบ้างที่บัดนี้
แม่
แม่แล้วสนม
ไปแล้วข้าน้อยสิไปตีล้อข้อเก่าเอิ้นพี่เอิ้นน้องเอิ้นให้บ้านประชาเมืองออกไปเชิญพระเวสสันดรช่วยกันเด้อข้าน้อย
ไปสนะไปป้าไป